สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่องกิ่งฟ้า สอง สี่ หก ห้า Channel นะคะ ต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงเป็นประจำทุกคลิปเลยนะคะสำหรับท่านใดที่อยากจะดูคลิปเลยเขาเรียกว่าดูฟังคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้าเลยนะคะ ก็ skip ข้ามไป part ที่กิ่งฟ้าจะเขียนไว้ด้านล่างว่านาทีเท่าไหร่ที่เราจะได้ฟังคำทำนายนะคะ แต่กิ่งฟ้าจำเป็นต้องมีการเกริ่นนำอย่างเช่นเดิมทุกคลิปเลยนะคะอ่ะก็อย่างเช่นเดิมนะคะ กิ่งฟ้าทำนายโดยภาพรวมนะคะ ไม่ได้ทำนายเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ฉะนั้นอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเป็นเรื่องปกติมากๆนะคะ ตรงนี้ถือว่าคุณมาดูเป็นแนวทางเป็น guideline แต่เพียงเท่านั้นนะคะ เข้ามาดูคือไม่ได้เสียตังค์ใดๆทั้งสิ้นเนาะ ฉะนั้นดูเป็นแนวทางแล้วก็มารับกำลังใจพลังงานด้านดีๆนะคะ สุดท้ายเนี่ยมันจะดีไม่ดีอยู่ที่ตัวคุณเป็นคนกำหนดดวงชะตาไม่ใช่ไพ่หรือคำทำนายของอาจารย์กิ่งฟ้านั่นเองนะอ่ะก็สำหรับคลิป สิบสอง ราศีที่นำหัวข้อของพวก Pick a Card Pick a Stone หรือ เค เอฟ เอส Extra ที่เรียกว่าเป็นเมนูยอดฮิตนะคะ ที่กิ่งฟ้าจะทำนายในช่องของกิ่งฟ้าอยู่แล้วเป็นประจำเนี่ยนำมาใส่แบบเป็นเรียง สิบสอง ราศีนะคะ แต่ละคลิปแยกไว้ชัดเจนเลยนะคะ ก็ขอบคุณสำหรับเสียงตอบรับนะคะ ว่าหลายๆท่านชอบไปทำนายแบบนี้ด้วยกิ่งฟ้าก็จะมีมาเรื่อยๆ ถ้ากิ่งฟ้าสะดวกทำเมื่อไหร่ก็จะมาทำคลิปลักษณะนี้ให้ทุกท่านได้ฟังนะคะ ส่วนอีกหนึ่งอย่างนะคะ สำหรับท่านใดที่อาจจะมีปัญหานะคะในเรื่องการที่กิ่งฟ้าพูดแบบเร็วหรือช้าอะไรก็ตามแต่เนี่ยก็คือองดดราม่านะคะ <laughs> เพราะว่ากิ่งฟ้าเชื่อว่าถ้าเราทราบว่ามีปุ่มเหล่านี้เนี่ยเราจะสามารถทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นแน่นอนนะคะ เพราะว่าบางท่านเนี่ยก็มีมาบอกว่าเออแบบอยากได้เร็วขึ้นอะอยากได้ช้าลง YouTube มีจ้ะก็เรียกว่า playback speed นะคะ หรือว่าปุ่มปรับความเร็วความช้านั่นเองนะคะ สามารถไปคลิกมุมด้านขวาของ YouTube ได้เลยนะคะ ปัญหาเหล่านี้ก็จะหมดไป แต่ถ้าใครชอบฟังแนว speed แบบธรรมดาปกติก็ไม่ต้องกดใดๆนะคะอ่ะเพื่อไม่การเสียเวลานะคะ เราไปเริ่มรับฟังรับชมคลิปวิดีโอของวันนี้กันเลยดีกว่าค่ะดีนะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะอ่ะเรามาดูกันดีกว่านะคะ ใน สิบเก้า วันนี้ชีวิตของคุณจะพลิกฟื้นเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่อย่างไรไปในทิศทางไหนเป็น Timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้นะคะ เรามาดูเป็นแนวทางกันเลยดีกว่านะคะ ราศีธนูค่ะ Joy ว้าว ความสุขขึ้นมาแต่ต้นเลยนะคะ Priorities Fulfillment Two of Cups uh, Seven of Pentacles Three of Cups King of Pentacles Three of Swords Five of Swords Four of Wands เออขออภัยค่ะ Five of Wands The Death Nine of Cups โอเคค่ะ เดี๋ยวกิ่งฟ้าค่อยเปิดไพ่เพิ่มนะ อันดับแรกพลังงานขึ้นความสุขมาเนี่ยจอยขึ้นมาแต่ต้นเลย นะคะอ่ะพลังงานอันนี้นะคะ คือมันอาจจะเกี่ยวโยงกับว่าบางท่านอาจจะมีงานมงคลเอง หรืออาจจะไปร่วมงาน หรืออะไรที่แบบเป็นสิริมงคลจะเกิดขึ้นกับคุณ ความมงคลจะเกิดขึ้นกับดวงชะตาชาวราศีธนูนะจ๊ะ อาจจะแปลว่าได้รับข่าวดี ช่วงนี้ถ้าการทำงานต้องพูดเลยว่าทำงานเยอะนิดนึงทำงานหัวหมุนเหนื่อยหน่อยแต่ดีใครทำงานไม่เหนื่อยบ้างเป็นเรื่องปกติให้มองเป็นเรื่องปกติให้ได้นะคะ แล้วก็รวมถึงพลังงานขึ้นคำว่าคุณเองอาจจะมีโอกาสได้ รับสิ่งดีๆบางคนอาจจะมีการปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือว่าช่วงนี้เนี่ยคุณจะได้รับความสำคัญมากเป็นพิเศษเลยนะคะถ้าใครคิดว่ากำลังจะร่วมหุ้นร่วมธุรกิจหรือทำอะไรบางอย่าง เพิ่มเติมสามารถทำได้หรือมีการร่วมหุ้นทำได้แต่ต้องมีสัญญาให้ถูกต้องตามกฎหมายถ้าใครทำอะไรที่แบบออกแนวออร์แกนิกพืชสวนไร่นาเกษตรกรรมนะคะงานอีเวนต์นะคะหรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวกับต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นหรืองานอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของมีคมอย่างเช่นเป็นเชฟเป็นช่างซ่อมหรือว่าหมอแพทย์พยาบาลเป็นต้นและอื่นๆอีกมากมายช่วงนี้จะเด่นเป็นพิเศษและของกินของบริโภคก็ดีช่วยด้วยเช่นเดียวกันก็คือโยงเกี่ยวกับเรื่องอาหารเป็นเชฟอะไรเงี้ยเป็นได้หมดเลยหรือว่าเราเองอาจจะเปิดร้านอาหารหรืออะไรที่อาจจะอยู่ในธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องอาหารอะไรต่างๆก็ดีนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าอาชีพอื่นที่กิ่งฟ้าไม่ได้เอ่ยไม่ดีนะคะแต่ที่กิ่งฟ้าเพิ่งเอ่ยไปจะค่อนข้างเด่นเป็นพิเศษกว่ากว่ากว่าอื่นๆนะคะประมาณนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครเป็นพวกแนวพวกออกแบบวิศวะนะคะหรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องการคำนวณวิชาการช่วงนี้ก็ค่อนข้างดีพลังงานมันขึ้นในเรื่องเงินเรื่องทองของคุณไม่ค่อยขัดสนเท่าไหร่นะมันเหมือนกับว่ามีมาเรื่อยๆมีมาแบบไหลมาเทมาเป็นพิเศษเหมือนกันแต่ก็ให้ระมัดระวังเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหากับคนจากคำพูดของเราหรือการพิมพ์แชทคุยให้ระมัดระวังนิดนึงในช่วงระยะเวลานี้นะคะโอ้ไพ่ขึ้นสิริมงคลเห็นไหมเนี่ยไพ่ขึ้นจอยคือสิริมงคลเนี่ยอาจจะมีแบบอะไรที่เป็นแบบอะไรที่เป็นสิ่งมงคลสิ่งล้ำค่าแล้วไพ่ขึ้นโลกไม่ใช่โรคภัยไข้เจ็บนะคะ world อะไรที่เกี่ยวโยงกับต่างประเทศต่างภาษาต่างที่ต่างถิ่นคือเด่นมากๆในช่วงนี้หรือสื่อออนไลน์หรือบางคนกำลังสร้างสร้างตัวตนในโลกออนไลน์อยู่ค่อนข้างโอเคนะคะผู้คุ้มครองถ้าใครปฏิบัติดีสิ่งดีๆจะคอยปกปักรักษาคุ้มครองคุณเป็นทุนเดิมอยู่แล้วและดวงชะตาของคุณเด่นมากแม่นะคะเด่นนะคะช่วงนี้อาจจะแปลว่า ทำอะไรก็ได้รับความสนใจ มีคนให้ความสนใจคุณมากยิ่งขึ้น แล้วไพ่ขึ้นอะไรที่ใครทำอะไรพวกเกี่ยวอสังหาก็ดีนะคะ หรือบางคนอาจจะมีโอกาสที่จะ plan จะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดิน หรือปล่อยเช่าหรือปล่อยขาย ช่วงนี้จะค่อนข้างมีโอกาสพอสมควรเลยนะคะ และโดดเด่นในเรื่องเสน่ห์ทางวาจานะคะคำพูดคำเจรจาถ้าพูดดีเข้าตัวพูดไม่ดีก็เข้าตัวนะคะ ในเรื่องการเจรจาค่อนข้างโดดเด่นเป็นทุนเดิมอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นช่วงนี้เลยบอกว่าพูดดีเข้าตัวพูดไม่ดีเข้าตัวนะคะ แต่ถ้าใครทำอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องคำพูดคำเจรจาค้าขายอะไรเงี้ยโอ้เด่นมากๆ ทุกอย่างอาจจะเกิดขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉะนั้นรีบกอบโกยความสุขหรือความเป็นจริงนะคะ คือมันเหมือนกับว่า น้ำขึ้นให้รีบตักอ่ะเออต้องใช้คำพูดนี้เลยนะช่วงนี้เหมือนเป็นแบบช่วงเวลานาทีทองสำหรับตัวคุณอ่ะจะทำอะไรก็รีบทำจะลงมือทำก็รีบทำเดี๋ยวมันแบบเหมือนประหนึ่งเดี๋ยวหมดหมดโปรโมชั่นเดี๋ยวหมด flash sale <laughs> อันนี้ดูออกเลยนะว่าช้อปปิ้งบ่อยนะคะ ประมาณนั้นนะคะ อย่าปล่อยให้ใครมาควบคุม ความคิดของเราในบางเรื่องนะคะ อะไรที่มันต้องควบคุมก็ต้องควบคุมแหละ ไม่ใช่ว่าออกนอกออกนอกลู่นอกทางทุกอย่างนะคะ แต่ อะไรที่เหมือนแบบมาล้างสมองเรามาพูดเอ่อมาพูดบั่นทอนกำลังใจนู่นนี่นั่น ออกจากคนพวกนี้ได้ออกเลยนะคะ อย่าไปยุ่งกับคนที่แบบไม่ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นนะคะ เพราะว่าช่วงนี้บางทีบางครั้งเนี่ยเราอาจจะเจอคนที่ toxic แล้วก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ด้วยบางทีเราทำงานก็ต้องทำงานกับพวกเขา หรือว่าเขาอาจจะมีความคิดเดิมๆเก่าๆอะไรเงี้ย ซึ่งเราไม่สามารถออกได้จากตรงนั้นใช่ไหมคะ สิ่งที่เราทำได้คือปิดหูปิดตาในบางเรื่อง พยายาม professional ค่ะ งานคืองาน เวลาส่วนตัวเราอาจจะไม่ยุ่งกับเขานะคะ ประมาณนี้นะ ถ้าจะทำบุญในช่วงนี้นะ แนะนำเฉยๆนะ ถ้ามีนะ ถ้าไม่มีไม่เป็นไร ก็ทำอย่างอื่นได้ ถ้าที่ไหนมีล้างป่าช้าไปร่วมบุญซะ ร่วมเงินซะ ล้างป่าช้านะ เราอาจจะไม่ต้องไปเองก็ได้ ร่วม ร่วมบุญ ร่วม ร่วมเงินเข้าไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่าทำบุญอะไรที่เกี่ยวกับเรื่อง ผ้าห่อศพ ศพไร้ญาติ โลงศพอะไรพวกนี้จะยิ่งดี หรือทำบุญเกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์การแพทย์โรงพยาบาล วัดพระบาทน้ำพุอะไรพวกนี้จะยิ่งดี ผู้ป่วยที่อาจจะเอ่อเขาเรียกว่าต้องการความช่วยเหลือต่างๆ ก็จะยิ่งดีนะคะ ชีวิตของคุณช่วงนี้เอาตรงๆนะ ค่อนข้างแบบง่ายๆสบายๆ ง่ายๆสบายๆมากขึ้น เรียกว่าราบรื่นแหละนะคะ บริหารจัดการทุกอย่างได้ดีมากยิ่งขึ้นด้วย ฉะนั้นเลยบอกว่าช่วงนี้เนี่ย ถ้ามีงานอะไรที่วิ่งเข้าชนมา เพราะไพ่จริงๆเอาตรงๆนะงานของคุณเยอะมาก ดูสังเกตดิ เนี่ยทำงานเยอะ แต่คุณอาจจะเจอลูกน้อง เจอเจ้านาย หรือเจอผู้ร่วมงานที่ค่อนข้างดี โอ้ไพ่ขึ้นดีมาก เจริญก้าวหน้า บางคนอาจจะมีการ plan ที่จะแบบว่ามีคน plan ให้คุณปรับเปลี่ยนตำแหน่งหรือโดนทาบทามเอาไว้ก็เป็นได้นะคะ แล้วก็ ถ้าใครทำงานอิสระช่วงนี้ก็ค่อนข้างดี อาจจะมีงานป้อนเข้ามาหาคุณเรื่อยๆ ปากต่อปาก word of mouth ก็คือแบบทำงานดี มีคนแนะนำไปเรื่อยนะคะเลยบอกว่าคุณจะมี connection มากยิ่งขึ้น อันนี้นะคะจะเป็นตรงข้ามกับไพ่ที่เรียกว่าหนี้สิน แต่อันนี้ไพ่ขึ้นทุเลานะคะ ไปเป็นตรงข้ามกับไพ่ที่อีกใบหนึ่งที่คล้ายๆกันแต่จะเขียนว่าหนี้สินเนาะ แต่อันเนี้ยคือเป็นคำว่าทุเลา บางคนอาจจะมีโอกาสได้ปลดหนี้ หรือเขาอาจจะเตือนว่าช่วงนี้อย่าสร้างหนี้สร้างสินเพิ่ม อะไรที่เป็นของใหญ่ของชิ้นใหญ่พักได้พักก่อน ถ้าจะซื้ออะไรที่มันจำเป็นก็ได้ แต่ถ้าอะไรที่แบบมันไม่จำเป็นพักได้พักก่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะอ่าถ้าในชีวิตของคุณช่วงนี้บางคนอย่างที่กิ่งฟ้าพูดย้อนกลับไปคำเดิม เจอคนที่ toxic ทำให้เราอึดอัดใจ บางสิ่งบางอย่างต้องแผ่เมตตาให้เขาค่ะ บางสิ่งบางอย่างถ้าเรามองบนหลักความเป็นจริง มองด้วยความเข้าใจ บางทีบางครั้งอาจจะเขาอาจจะเป็นบุคคลที่น่าสงสารก็ได้นะ แต่ถ้าเขาเตือนอะไรบางอย่างเราหรือพูดอะไรบางอย่าง หรือเขาทำในสิ่งที่ คือเราต้องดูตัวเราเองด้วยนะ ไม่กิ่งฟ้าไม่เข้าข้างใครนะ บางทีบางครั้งอาจจะเป็นตัวเราที่เราต้องปรับด้วยก็ได้ เขาเองอาจจะแบบต้องปรับด้วยก็ได้ อะไรเงี้ย เป็นได้หมดเลย คือบางสิ่งบางอย่างกิ่งฟ้าไม่ได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นจะไม่เข้าใจเนาะ แต่ กิ่งฟ้ามองว่าเราควรรู้อะไรควรทำไม่ควรทำแค่นั้นเลยนะคะแล้วก็ไม่นั้นน่ะไม่เช่นนั้นมันจะกลายเป็นว่ามันจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งเพราะว่าจริงๆพลังงานอ่ะขึ้นสิ่งที่ต้องระวังเลยนะสำหรับชาวราศีธนูช่วงนี้เนี่ยมันคือเรื่องการทะเลาะเบาะแว้งการมีปัญหาบางทีอาจจะเป็นแบบคนในที่เรารู้จักคนในครอบครัวหรือแม้กระทั่งการทำงานนี่แหละจริงๆมันจะแนวโน้มไปการทำงานมากกว่านะคะถ่ายทอดวิชาถ้าในเรื่องการเรียนการศึกษาชาวราศีธนูเด่นมากนะช่วงนี้เรื่องสติปัญญาการศึกษาหรือเราอาจจะไปถ่ายทอดวิชาให้ใครหรือมีคนถ่ายทอดวิชาให้เราหรือใครเป็นครูบาอาจารย์ช่วงนี้จะค่อนข้างเด่นแล้วใบสุดท้ายที่กิ่งฟ้าจะให้ชาวราศีธนูไพ่ขึ้นความพยายามจะเป็นผลคุณสังเกตปลาคาร์ฟกลายเป็นพี่มังกรไหม ความพยายามของคุณจะไม่ไกลเกินเอื้อมความพยายามของคุณจะสำเร็จผลความสุขกำลังจะเข้ามาหาตัวคุณฉะนั้นก็ขอให้คุณพบความสุขและความพยายามของคุณจะไม่เสียแรงเปล่าแน่นอนประสบความสำเร็จทุกประการนะคะชาวราศีธนูขออนุญาตจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้สำหรับท่านใดนะคะที่ต้องการสนับสนุนช่องกิ่งฟ้าสามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือปุ่มขอบคุณเป็นปุ่มรูปหัวใจด้านล่างใน YouTube ได้นะคะกิ่งฟ้าจะเข้าไปตอบทุก Super Thanks ด้วยตัวของตัวเองเลยขอบคุณมากที่สนับสนุนให้กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคตขอบคุณมากนะคะอ่าแล้วก็สำหรับใครที่อยากดูเป็นดวงรายเดือนดูได้นะคะ playlist กิ่งฟ้าแปะเอาไว้ด้านล่างแล้วหรือว่าเป็นพี่อาคาพิกสโตน เค เอฟ เอส Extra นะคะเป็น Timeless เปิดมาดูเมื่อไหร่ก็ได้ก็แปะลิงก์เอาไว้แล้วก็มีสิบสองราศีเป็นหัวข้อต่างๆที่ไม่ใช่แค่หัวข้ออันนี้มีอย่างอื่นก็มีนะคะเป็น Timeless ก็จะแปะเอาไว้ด้านล่างด้วยเช่นเดียวกันค่ะเข้าไปดูกันเพลินๆได้เลยถ้าใครเบื่อใครเหงานะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆเป็นกำลังใจให้กิ่งฟ้าติดตาม Facebook Fanpage ได้ TikTok ได้ ไอ จี ได้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปอื่นๆนะคะทุกท่านบ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้อาจารย์กิ่งฟ้าทำคลิปต่อไปในอนาคต และสามารถติดตามอาจารย์กิ่งฟ้าได้จากช่องทางอื่นค่ะ ที่อาจารย์แปะลิงก์เอาไว้ใต้ description ไม่ว่าจะเป็น Facebook Fanpage Instagram หรือ TikTok ค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขทั้งกายและใจนะคะ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปอื่นๆค่ะ สวัสดีค่ะ